เขาจะเป็นผู้ติดตามเขาเล่า
เห็นแล้วหลวงพี่บรรจบ ตอนนี้ถึงสะพานลำเปา ถึงสะพานเปาพอดี ถึงสะพานเปาบอกลาเปิดอันกระจกรถนะ เปิดกระจกรถนะ พระคุณเจ้า
รออยู่บ้านหลังขาวเลย
พระคุณเจ้าน้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเปลี่ยนอันไม่เย็น
ครับ ตอนนี้พระคุณพระตอน
ขาวชื่อน้ำสปอนเซอร์ไปถ่ายขวดน้ำ
ตอนนี้พระคุณเจ้าบรรจบถึงลำปาวนะ
เสียเหงื่อมาก
ลำปาว
ถ่ายลำเปาด้วย
ถึงลำปาวแล้วนะ ถึงลำปาวแล้ว
ไหนป้ายมันป้ายอยู่นู่นป้ายอยู่นู่นป้ายอยู่นู่น
ป้ายอยู่ตรงนู้น เดินจากวัดเจ้าคณะอำเภอ เดินจากวัดดอนทองบ้านดอนไซทอง ดอนหันพลงามนะ ยังเร็วแต่ว่าหนักตัวนี้ไหม แต่เมื่อเจ้าคณะอำเภอเห็นก็จะปื๊ด
เอาชักภาพหน่อยดิชักภาพหน่อยเจ้าของตัว
อาจารย์ครับรถเป็นวะ
ครับเป็น
มียางไหม
รอบัตรขาวเลย รอบัตรขาว
แต่หลังขาวของไหนผมจำอยู่
รู้จัก
ถ้าเปิดเทียงมันถาม